สวัสดีจ้า มื้อนี้เนาะจ้าอยากจะมาคุยเรื่องอันที่เอไปตรวจ โคโรนามาเนาะ ตรวจ เพราะว่าตรวจโคโรนา19เนาะจ้า โควิด-19 น่ะเนาะ ที่เขาก็เจ้าเอิ้นกัน ไปตรวจหลังบ้าน ก็คือเอก็ไปตรวจเมื่อวันศุกร์เนาะจ้าไปวันศุกร์ช่วง บ่ายๆบ่ายโมงประมาณนี้ล่ะ ไปตรวจแล้วบัดนี้คืออยู่เดนมาร์กน่ะตรวจฟรี แล้วก็อยู่พอดีบ้านเอมันจะเป็น เขาเอิ้นหยังล่ะ เป็นชายแดน เว้าว่าเป็นชายแดนก็ได้เพราะว่า หมู่บ้านที่เออยู่น่ะ จะเป็นท่าเรือ ข้ามฝั่งไป จากเดนมาร์กข้ามฝั่งไปเยอรมันเนาะจ้ะชื่อหมู่บ้านก็คือเกเซอร์ ส่วนฝั่งเยอรมันน่ะสิเป็นท่าเรือ รอสต็อกเนาะจ้ะ บัดตาที่นี่พอเราไปตรวจเนาะเราก็แค่ใช้บัตรเหลืองคือบัตรหาหมอ ซึ่งหมอเขาจะมีรหัสส่วนตัวเรา แล้วก็มีเลขประจำตัวเราเนาะจ้ะแล้วก็ ตรวจปึ๊บ เขาก็สิส่งคำตอบเข้ามาหาเราอยู่ใน อยู่นี่เขาก็สิเอิ้นมันเป็นเขาเอิ้นหยังล่ะอยู่นี่เขาเอิ้น e-box มันสิเป็นเราเข้าไปตรวจได้ของ คล้ายๆกับมัน อธิบายบ่ถูกคือกันแต่ว่า คือเราก็เข้าไปเช็คได้ในระบบของ อำเภออยู่นี่เนาะจ้ะว่าชื่อนี้นามสกุลนี้เลขประจำตัวนี้ คือบ่มีเชื้อหยังซี้ ซึ่งคำตอบเอก็ได้ตั้งแต่วันอาทิตย์เอไปตรวจน่ะวันศุกร์ บ่ายโมงประมาณบ่ายโมง แล้วก็ประมาณวันอาทิตย์เราก็ได้คำตอบ ก็คือเป็นลบเนาะจ้ะเป็นลบคือบ่มีเชื้อ แต่ว่าบัดนี้ทางโรงเรียนที่เอไปเรียนเนาะเรียนเกรด9อยู่ตอนนี้ก็คือเพิ่นน่ะ บอกมาเลยว่า สำหรับคนที่ไปตรวจแล้วได้คำตอบแล้ว กรุณาใช้คำว่าแบบ กรุณาให้ไปตรวจซ้ำครั้งที่สอง ภายในเวลา หลังจากมื้อที่ไปตรวจ ครั้งที่หนึ่ง หลังจากครั้งที่หนึ่งน่ะ4 ถึง 6 มื้อให้ไปตรวจใหม่ ก็เลยแบบโอเคเดี๋ยวมื้ออื่นเอไปตรวจอีกรอบหนึ่ง ซึ่งอันนี้บ่มีปัญหาเพราะว่าอยู่นี่ตรวจฟรีเนาะจ้ะตรวจฟรีแล้วก็ คือเจ้าอยากไปตรวจอาทิตย์ละ3เที่ยก็ได้แต่มันก็จะมีข้อมูลขึ้น ในระบบของ ของอยู่เดนมาร์กนะจ๊ะมันสิเข้าไปในระบบว่าเจ้าไปตรวจจักเทื่อจักเทื่อแล้วหยังซี้เขาเจ้าก็จะรู้ ซึ่งบะครั้งแรกคือเอน่ะบ่เคยไปตรวจเลย ครั้งแรกก็คือไปนี่ ก็แค่วันศุกร์ที่ผ่านมาที่ไปตรวจครั้งที่หนึ่งเนาะจ้ะครั้งแรก แล้วบัดนี้ ก็คือแบบว่า ก็ในการตรวจน่ะก็ง่ายมากไปฮอดก็คือแค่ยื่นบัตรเหลือง บัตรเขาเอิ้นบัตรสุขภาพบัตรเขาเอิ้นหยังล่ะอยู่นี่ บ่รู้ล่ะจำชื่อบ่ได้แต่ว่าปกติก็จะเอิ้นบัตรเหลือง ก็แค่โชว์บัตรเหลืองให้เขาซึ่งบัตรเหลืองเขาจะมีรหัส เลข ประจำตัวเรา ก็แค่ยื่นไปเนาะจ้ะเพราะว่าเขาเจ้าก็สิได้รู้ว่า โตที่เขาเจ้าตรวจแล้วมันจะเป็นเหมือน ที่ cotton bud น่ะมันจะเป็นเหมือน cotton bud เขาเจ้าก็สิเข้าไปถูเอาอยู่ในคอเนาะจ้ะแค่อ้าปากขึ้นแล้วไปถูในคอ ก็เอาตัวเนี้ยหยอดเข้าไปในซอง แล้วก็สิมีชื่อรหัสเราน่ะเขาก็สิสแกนจากคอมพิวเตอร์ไปเนาะจ้ะว่าเป็นชื่อนี้เนาะชื่อนี้นามสกุลนี้ โต เทสเนาะโตทดลองบ่เขาเอิ้นหยัง อันเชื้อที่ตรวจอยู่ใน เขาเอิ้นหยังล่ะ cotton bud น่ะที่เพิ่นเอาถู คอเราไปเนี่ย ก็จะเข้าไปในซองแล้วก็เก็บแล้วก็ส่งตรวจอยู่โรงบาลหรืออิหยังจักอย่างแล้วบัดนี้คำตอบเราจะได้ในคอมพิวเตอร์ก็คือแค่นั้น แต่ว่าบัดตาทีนี้ถ้ามาบ้านถ้ามาตรวจอยู่หลังบ้านเองเนี่ย คือบ่ต้องจองคิวเดินเข้ามาได้เลยจาก 11 โมงฮอดบ่าย 3 11 โมงเช้าฮอดบ่าย 3นี่คือเดินเข้าไปตรวจได้เลยจอดรถแล้วก็เดินเข้าไปตรวจได้เลย แบบสบายมากแต่ว่าถ้าอยู่ในโรงบาลนะจ๊ะในตัวอำเภออีกที่หนึ่ง อันนั้นก็ต้องจองคิว แล้วก็จะมีแค่ รถ เขาเอิ้นหยังล่ะรถพยาบาลรถจ้ะรถพยาบาลเนาะ ก็จะมีรับตรวจอยู่ด้านหลังโรงบาลอีกที่หนึ่ง ตรงนั้นก็คือมีจองคิวนำแล้วก็มี walk in ก็ได้แบบเดินเข้าไปตรวจเลยก็ได้คือกันอันนี้ก็เพิ่งรู้จาก โรงเรียนมาคือกันเพราะว่า เอบอกหมู่ในห้องเนาะเพราะว่าครูว่าตรวจครั้งที่หนึ่งแล้วเธอก็ต้องรอ4 ถึง 6 มื้อก็ต้องไปตรวจใหม่ ซึ่ง ขอสองครั้งเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะเราก็เลยแบบโอเคอยู่ก็เลยบอกหมู่ว่าอยู่บ้านข้อยน่ะคือเดินไปตรวจได้เลยบ่ต้องไปต่อคิวหรือว่าบ่ต้องไป เข้าไปจองคิวเนาะจ้ะบัดตาทีนี้ครูก็เลยว่าบ่อยู่หลังโรงบาลน่ะ อยู่นี่เขาเอิ้นนุคปิงเนาะจ้ะนุคปิงฟาสเตอร์เนาะอยู่หลังโรงบาลเขาก็มีแบบ walk in คือกันบ่ต้องจองคิวก็มีคือกัน โอเคอันนี้เราก็รู้ใหม่ก็คือถ้าหมู่ถามก็คือบอกต่อได้นะจ๊ะเนาะอันนี้คือผอ.โรงเรียนเขามาเว้าเองเลยมื้อนี้เนาะจ้ะ ก็คืออยากบอกหม่องใดเนาะ หมู่บ้านใด ประเทศใดที่ตรวจฟรีน่ะ ไปตรวจโลดจ้า เพราะว่าเบิ่งแต่เมืองไทยแหน่เสียเงินตรวจ แล้วก็บางเทื่อคนที่เขาเจ้าบ่มีเงินเลย เขาเจ้าก็ไปตรวจบ่ได้เนาะ ขั้นต่ำราคาเท่าใดอยู่เมืองไทยตอนนี้ ตรวจโคโรนาครั้งหนึ่งอะ ใช้เงินจักบาท แล้วบัดนี้มาอยู่จั่งต่างประเทศจั่งซี้ อยู่ยุโรปเนี่ย ที่แน่ๆ ก็คือเดนมาร์กเนาะ ตรวจฟรี ประเทศอื่นเอบ่รู้ เยอรมันก็น่าจะตรวจฟรีเนาะจ้ะ แล้วคือตอนนี้ก็คือห้ามข้ามประเทศเลย จั่งแค่เดนมาร์กจะข้ามไปเยอรมันซี้ก็ไปบ่ได้ ไปได้อยู่ แต่ว่าต้องกักตัวเนาะจ้ะ ซึ่งช่วงหนึ่งก็ยังมีว่า ไปมื้อหนึ่งกลับมามื้อหนึ่ง ไปมื้อนี้กลับมื้อนี้ บ่ต้องกักตัว แต่บัดนี้มันก็ออกกฎหมายมาใหม่อีกว่าไปมื้อนี้ ไปมื้อนี้กลับมื้อนี้ก็ยังต้องกักตัวอยู่ คือแบบ มันก็คือเราต้องตามข่าวเนาะจ้ะเนาะ มันก็มีหลายรูปแบบ ก็เฮาก็ต้องติดตาม ปะตาที่นี่อันเว้าก็คือเรื่องของโรคติดต่อเนาะจ้ะ เรื่องของโควิดที่ว่ามาแต่ไสเนาะจ้ะ โควิดน่ะ ที่ว่าครั้งแรกที่ครูให้ไปตรวจเนี่ย ตอนแรกเลยวันศุกร์น่ะ วันศุกร์เอบ่ได้ไปโรงเรียน เพราะว่าครูเขาก็คือบอกว่าให้อยู่บ้านเฮ็ดงานออนไลน์ไป บ่ต้องไปโรงเรียน ก็เลยบ่พากันไป พอบ่ได้ไปโรงเรียน เอ้า นั่งอยู่บ้านได้ยิน เห็นข้อความทางโทรศัพท์เข้ามาว่า เพื่อนในห้องของคุณมีเชื้อโคโรนา เอา งานเข้าแล้ว ก็เลยแบบงงเนาะจ้ะ แบบ เอ้า โอเค เพื่อนซึ่งไผวะ <laughs> ทุกคนถามกันว่า มื้อนี้ไปโรงเรียนคือกัน ไผ เธอรู้บ่ไผ ผู้ใด ผู้ใด หยังซี้ โอเค เราก็รู้แล้ว เพิ่นชื่อนี่ ชื่อนี่เนาะ เขาเจ้าเป็นแขก แต่ว่าแขกก็แม่น แต่ว่าพ่อใหญ่อันนี้ลาวติดจากลูกลาวมาอีกทีหนึ่ง ลูกอะไปโรงเรียนแล้วเด็กน้อยเนาะจ้ะ มันก็ติดมา เด็กน้อยน่าจะประมาณ ถ้าอยู่นี่เขาเอิ้นประมาณนั้นก็น่าจะอยู่ประมาณ 5-6 ขวบ บ่ทันได้ใหญ่ คือความรับผิดชอบทันได้มี ติดมา แล้วก็เอามาติดพ่ออยู่เฮือน แล้วพ่อก็มาโรงเรียน เพราะว่าพ่อบ่รู้ พ่อก็มาโรงเรียน โอเค พ่อมาโรงเรียน เพื่อนในห้องก็ต้องไปตรวจ ซึ่งยกตัวอย่างของมื้อนี้ ก็มีบุคคลที่แบบว่า ในความรู้สึกเอเนาะ ในความรู้สึกข้อยนี่ น่าเกลียดมาก เธอคือบ่ฮู้จักรับผิดชอบสังคมที่จะอยู่ร่วมกัน สองคนนะจ้ะ บ่รู้ว่าเขาเจ้าอยู่ประเทศอิหยัง เพราะว่าบ่เคยถาม เป็นคนผิวสีดำ น่าจะมาแต่ทางใดดอก บ่ต้องไปสนใจ แต่ว่าบัดตาทีนี้ สองคนเดินเข้ามาในห้อง ซึ่งเพื่อนร่วมห้องนั้นมีทั้งหมดเจ็ดคนที่นั่งอยู่ก่อน แล้วเจ็ดคนนี้ก็มีเรียนรอบเช้า ซึ่งเข้าใจกับครูแล้วว่าเฮาได้คำตอบ เจ็ดคนน่ะ ได้คำตอบจากตรวจครั้งที่หนึ่งว่าบ่มีเชื้อโควิดเนาะจ้ะ คือตรวจมาแล้วครั้งที่หนึ่งบ่มีเชื้อโควิด แล้วมื้อนี้ก็ไปโรงเรียน มาสองคน ฉันบ่ตรวจ จะตรวจเฮ็ดหยัง ฉันบ่ไข้ ฉันบ่ไอ ฉันบ่ป่วย ลูกฉันก็สบายดี เอ้า คือเว้าจั่งซี้ เฮาก็เริ่มบ่พอใจ ในความรู้สึกของเฮาก็คือ ความรับผิดชอบสูอยู่ไสวะ แบบใจแบบอยากจะเดินไปเขย่าคอมันน่ะ แบบ แต่ก็คือโอเค ก็ได้ ในความรู้สึกเฮาเนาะ คือคุยกับอธิบายกับเขาไปแล้ว ประมาณใช้เวลาไปแล้ว 5 นาที โดยที่มันก็ยังยืนยันว่ามันสิบ่ไปตรวจ แล้วมันก็ยังต้องการที่จะนั่งเรียนในรอบบ่ายของมื้อนี้ เอก็เดินออกไปหาครูอยู่ข้างนอกเนาะ ครูเพิ่นคุยกับเพิ่น พอดีครูเพิ่นก็มีธุระ เพิ่นสิต้องไปผ่าตัดวันจันทร์ ลาวก็ซีเรียส เพราะว่า ถ้าสองคนนี้มันบ่ไปตรวจ แล้วถ้ามันมีเชื้อ โตลาวเองซึ่งรอการผ่าตัดเนี่ย มา 2 ถึง 3 เดือนแล้ว ถ้าลาวพลาดการผ่าตัดวันจันทร์นี้ ถ้าลาวมีเชื้อโควิดเนาะ ถ้าลาวพลาดการผ่าตัดในวันจันทร์นี้ คือลาวก็จะบ่มีคิวไปฮอดปีใหม่ ลาวก็เครียดของลาวคือกัน แต่ว่าเอก็เดินออกไปคุยกับเพิ่นเนาะ ไปคุยกับครูดีๆ เลยว่า โอเค ถ้าสองคนเนี่ย เขาบ่ทันได้ไปตรวจโคโรนา แล้วถ้าเขายังบ่ทันได้คำตอบ แล้วเขายืนยันว่ามื้อเนี่ยเขาสินั่งเรียนนำ ฉันกับเพื่อนอีกประมาณสามถึงสี่คน ตุข่อยจะกลับบ้าน แล้วเจ้าจะเช็คชื่อตุข่อยขาดก็เรื่องของเจ้า แต่ว่าตุข่อยบ่อยู่ ข้อที่หนึ่ง ในส่วนตัวเฮาเนาะ คือเฮาอะอยู่กับสามีที่ลาวบ่สำบาย ลาวมีโรคประจำตัว ลาวอายุหลายแล้ว ลาวแบบอยู่ในกลุ่มเสี่ยง ว่าซั่นเถาะ อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเลยพ่อใหญ่น่ะ บัดนี้ ในความที่เฮาก็บ่สำบายใจ ในระดับหนึ่ง แต่ก็ยืนยันว่าจะกลับบ้าน ถ้าสองคนนี้ยังนั่งอยู่ในห้อง โดยที่ห้องอะ คืออากาศตอนเนี้ยมันหนาว ห้องเฮาก็ต้องปิดหน้าต่าง หลังจากคุยกับครูเสร็จ ครูก็ว่า ครูกำลังคุยกับ ผอ. โรงเรียน คุยกับ ผอ. โรงเรียนว่า มีนักเรียนที่บ่ทันได้ตรวจสองคน โดยที่เขาก็ยังบ่ยืนยันหรืออิหยังแล้วแต่ บัดนี้ครูเขียนไปปึ๊บ ผอ. โรงเรียนเดินขึ้นมา พร้อมกับนักเรียนอีก เพิ่มมาอีกหนึ่งคน เป็นผู้หญิง รอบแรกสองคนนั่นเป็นผู้ชาย เป็นผู้หญิง เป็นคนยุโรป แต่ว่าบ่แม่นคนเดนมาร์ก เดินเข้าห้องมา นักเรียนเจ็ดคนที่นั่งอยู่ก่อนนั่น ที่ไปตรวจมา มีคำตอบมาว่าบ่เป็นโรค หันไปหานาง แล้วก็ถามนางว่า เธอไปตรวจโควิดมาไป เธอได้คำตอบมายัง นางตอบว่า ฉันบ่ได้ไปตรวจ ฉันบ่ได้ตรวจ ฉันจะตรวจเฮ็ดหยัง ฉันบ่จำเป็นต้องตรวจ คือฉันก็สำบายดี นั่น นี่คือคนที่สามภายในมื้อเดียว คนที่สามที่มา แล้วก็เฮาก็บ่เข้าใจ คือส่ง ครูอะส่งหาทุกคน วันจันทร์ก็ส่ง วันศุกร์ก็ส่ง อ่ะ เริ่มครั้งที่หนึ่งวันศุกร์ ส่งอยู่สามเทื่อ ส่งเรื่องเดียวนี่สามรอบ ย้านนักเรียนบ่ได้หรือจั่งใดบ่รู้ สามรอบ อันนั้นเข้าใจ แล้วก็ยังมีคนบ่เข้าใจ โอเค บ่เข้าใจบ่เป็นหยัง ก็ถามไง ถ้าบ่เข้าใจก็ถาม ถามไผก็ได้ ถือข้อความไปถามไผก็ได้ แม่นบ่ ถ้าบ่เข้าใจหรือว่าถามหมู่ในห้องก็ได้ เพราะว่ามันก็มีกลุ่มอิหยัง กลุ่มนู่นนี่นั่น ในนักเรียนในห้องนำกัน หรือว่านักเรียนในโรงเรียนเดียวกัน มันก็ต้องมีกลุ่ม ที่บ่เข้าใจคือว่า หมู่เจ้าผ่านหยังมา ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ จันทร์ มาอังคาร ยังมาเรียนอยู่แหม วันจันทร์น่ะ ครูที่เพิ่นสอน เขาเอิ้นหยังล่ะ วิชานั้นคือมันจะบ่ได้สอนหยัง แต่ผู้ใดมีการบ้านหยังก็เอามาเฮ็ด วันจันทร์นั่นครูก็ส่งข้อความไปว่า บ่ต้องมา นักเรียนน่ะ กรุณาบ่ต้องมา จนกว่าคุณจะได้คำตอบของโคโรนา ว่าบ่เป็น บ่ติดโรค ว่าได้ลบ เนกาทีฟ คือ ในความรู้สึกของข้อย บ่เข้าใจ ความรับผิดชอบต่อสังคมหมู่เจ้าไปไสหมด เนี่ย คือแบบ <laughs> บ้านเมืองเขาเจ้าบ่สอนบ่วะ แบบเฮาก็แบบตะกิดใจอะเนาะ แบบบ้านเมืองหมู่เจ้าบ่บอกติ ว่าหมู่เจ้าต้องรับผิดชอบร่วมกัน อิหยังแบบเนี้ย คือบ่ได้ซีเรียส แม่นบ่ไปโรงเรียน เฮาก็เรียนออนไลน์ก็ได้ แต่ว่า หมู่เจ้าแล่นไปหยังโรงเรียนน่ะ ถ้าเป็นข้อย ถ้าข้อยบ่ทันได้คำตอบ หมู่หลายๆ คน พี่คนไทยอีกคนหนึ่ง คือเพิ่นก็บ่ทันได้ได้คำตอบ เพิ่นก็รออยู่บ้าน เพิ่นก็เข้ามาคุยในออนไลน์ว่า เออ เนี่ย ข้อยรอคำตอบอยู่ อันนั้นคือความเข้าใจ อันนั้นน่ะโอเคมาก แต่พวกที่มายักไหล่ใส่เฮาแล้วก็บอกว่า ข้อยบ่ตรวจ ข้อยบ่อยากตรวจ คือข้อยบ่ป่วย ข้อยบ่ไข้ ข้อยบ่ไอ แบบเอาอิหยังเฮ็ด บัดนี้ในความคาบแรกเนาะจ้ะ คาบแรกของมื้อนี้เนาะ ก็เลยถามครูว่า เจ้าบอกได้บ่ว่าเป็นไผที่เอาโรคมาติดน่ะ ที่เอาโรคมาเข้าห้องอิหยังแบบเนี้ย ลาวก็เลยว่า ได้ บอกได้ เขาบ่ได้ปิดบัง แต่ว่าทางโรงเรียนเหมือนกับเป็นกฎน่ะ ทางโรงเรียนบ่สามารถที่จะส่งข้อมูลชื่อของคนนี้ไปให้นักเรียนรู้ได้ว่าเป็นไผ แต่ว่าครูสามารถบอกเฮาได้ว่า ชื่อนายอันนี้เด้อ ที่ลาวเป็นน่ะ ลาวเป็นญ้อนหยัง เพราะว่าลูกลาวติดมา ลาวก็ติดต่อมา คือมันบ่ได้เป็นแบบว่า บ่ได้มีความตั้งใจที่จะให้เกิดเนาะจ้ะ อันนี้ก็เข้าใจลาวอยู่ บัดนี้เพิ่นก็เหมือนกับพยายามอยากได้การบ้านกับครูไปเฮ็ดเนาะ มื้อนี้ลาวก็โทรเข้ามาในช่องทางออนไลน์ที่เรียนหนังสือกันอยู่เนาะ ลาวก็ถาม ทั้งถามทั้งไอ ครูก็เลยว่าไปพักผ่อน <laughs> แบบลาวก็อยากได้การบ้านไปเฮ็ดเด้ <laughs> แต่ว่าก็เข้าใจลาวอยู่ เพราะว่าใกล้สอบแล้วเนาะจ้ะ อันนี้มันจะมีสอบอาทิตย์หน้า เพิ่นจะมีสอบภาษาอังกฤษอาทิตย์หน้า ลาวก็แบบ ฉันต้องเฮ็ดการบ้านบ่ อิหยังแบบทั้งไอแหม <laughs> ไอแบบ แต่ครูก็ว่า อันไปพักผ่อนเด้อ กินน้ำร้อน กินน้ำอุ่น กินชา กิน แล้วก็ไปพักผ่อน เจ้าบ่ต้องมาคิดเรื่องอันนี้เด้อ พักผ่อน ไปเลย ไปพักผ่อน ก็เลยแบบ ทั้งอยากหัว แต่นางก็คือแบบ คือเข้าใจอยู่ คือถ้าเป็นมาแล้วมันก็คือมันแก้หยังบ่ได้ ก็คือวิธีป้องกันบ่ให้หมู่ติดก็คือต้องอยู่บ้าน แต่ว่าที่เคืองๆ นะจ๊ะ เคืองๆ ในใจเนี่ย คือว่าอันซุมที่เขาเจ้าบ่ไปตรวจนะจ๊ะ ทั้งๆ ที่ตรวจฟรีแหม งึดหลายแหม งึดบ่ งึดเด้ เอ๋งึดเด้ว่าตรวจฟรี แต่บ่อยากไปตรวจ แบบโอ้ย ข้อยอยากให้บ้านเฮาอะ เมืองไทยน่ะ ตรวจฟรีแบบคืออยู่เดนมาร์กเนาะจ้ะเนาะ จั่งซั้นล่ะจ้า มื้อนี้ก็ 3 ทุ่มกว่าแล้ว เอ๋จะขึ้นนอนแล้ว เพราะว่ามื้ออื่นก็มีเรียนอีกเนาะจ้ะ <laughs> ก็ยาวไปจ้า ช่วงนี้ก็คือเรียนหนังสือ เป็นนักเรียนนะจ๊ะ ผมมีเส้นหงอกแล้วเด้อ หนึ่งเส้นเด้อนี่ เห็นเลย หงอกมาแล้ว โอ้ย ไปโรงเรียน 5-6 เดือนเนี่ย มีผมหงอกมาเส้นหนึ่ง งึดหลาย <laughs> จ้า ขอบคุณที่ติดตามเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตาม สวัสดีจ้า